นี่มันได้เล็กเลยนะครับ ดูครับ โอ้โหดู ผมบอกแล้วครับ โอ้โห ดูครับ ใส่ว่าตัวครับ ใจสัตว์ด้วย โอ้ ว้า โหตรงนี้ วันนี้นี่ เจอแต่ตัวใหญ่ๆนะครับ ครับสวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะยังจะปามาซ้อหาปลาลาดเหมือนเดิมนะครับ เบ็ดก็เหมือนเดิมครับ เบ็ดการจ้อง หูตะขอขึ้นมาอยู่ตรงปลายได้อีกนะครับ โอเคเหยื่อกะรอบนี้คือใจเหยื่อกุ้งเหมือนเดิมครับเพราะว่าไส้เดือนหายากครับ เดี๋ยวเรามาพอกันครับว่าวันนี้จะได้ไม่ได้เนาะ เหยื่อนี่นะครับ ผมจะใจเหยื่อเป็นเหยื่อกุ้งนะครับ นี่เกี่ยวอีเลย โอเคผมหันหูอยู่นี่ดูใต้น้ำนี่หูหนึ่งนะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันมีตัวไหมเพราะว่ามันมาหันตัวนะครับ แต่มันน่ามีตัวครับ แปลกมากเลยครับมันแบบกินเบสครับ เจอตรงนี้หนึ่งหูนะครับ ตรงนี้น่ามีตัวครับตรงนี้ ว้ากินแล้วครับ เอ้า อุ้ยโอ้โห มาครับตัวแรก เดี๋ยว โอ้ โอเค ตัวที่หนึ่งครับ โอ้โหกูจะได้ตัวแรกครับ มันมานครับ ตัวแรกแหกมานครับเดี๋ยว ไปโอเคครับตัวขนาดนี้ หามาตั้งไก่นะครับกว่าจะโดนตัวทีหนึ่งครับ โอเคตัวแรกครับ ผมเจอ ตรงนี้หนึ่งตัวนะครับ เมื่อกี้มันโผล่หัวออกมาครับ นี่เรียบร้อยครับ กินไปแล้วนะครับ เรียบร้อยเสร็จ เสร็จครับ เสร็จ โอเค หนึ่งตัวครับ ตัวนี้อยู่ตื้นๆเลยครับ แต่ตัวน้อยกว่าตัวตะกี้เยอะเลยครับ โอเค กินก็เวลาได้ก็ได้ติดกันเลยนะครับ ตัวที่สองครับ ขึ้นเลย ขึ้นไป ไม้เมื่อกี้ไปไหนนะ ผมเจอตัวนี้หนึ่งหูนะครับ เสียดายครับมันถ่ายใต้น้ำมาได้ครับ จะได้พอหูมันกลมมากเลย เนี่ยตรงเนี้ยหูมันอะ มองมันแน่ใจว่าเห็นหรือเปล่า กลมกลม น่ามีตั๋วมากแต่ผมมี ตั๋วไปไหน โหทั้งโกมทั้งลึกทั้งตรง โห ตั๋วไปไหนอะ หรือว่าเป็นไปเยียนครับ โห อ้าวกินแล้วกินแล้วกินแล้วครับกินแล้ว กินแล้วกินแล้วกินแล้ว เข้าไปแล้ว ปึ๊บเรียบร้อยครับเซต เซต เซตเล็กหรือใหญ่ นี่มันได้เล็กเลยนะครับ ดูครับ โอ้โหดู ผมบอกแล้วครับ เนี่ย ตัวใหญ่ๆนั่นเลยครับ โอ้โห แต่ไปครับหลายหูมันเหมือนย้อมกลิ่นเบสครับ โอ้โหแล้วไซส์แต่ละตัวนี่แบบ โคตรเจม แถวนี้เหมือนมีฮูนะครับ ลองแย่ดูครับ กินแล้วครับ โอเค แถมหนึ่งตัวครับ ไซส์โอเคครับตัวนี้ ถือว่าแถวนี้ส่วนใหญ่จะไซส์ใหญ่นะครับ โอเคครับ กว่าจะเจอกว่าจะได้ตัวนี้ตัวที่สี่แล้วครับ สี่ตัวละ เจอตัวนี้หนึ่งหูนะครับ น้ำใสแต๊ๆเลยครับโคตรใสอ่ะ ยังคือหันใต้น้ำมาเลย เรียบร้อยครับ กินแล้วนะครับ โอ้โห ดูครับ แต่ละตัวครับ ไซส์แบบใหญ่ๆทั้งนั้นอะ เฮ้ยตรงกองไฟก็ดี โอ้ ไซส์วันนี้นี่คือ แจมๆทั้งนั้นครับ โอ้โห อ่ะหูนี่นะครับ มีตัวสุดๆเลยครับ น้ำโคตรใสอ่ะ เอ้า มีตัวนะครับ กินกุ้งไปครึ่งตัว เดี๋ยว แย่ไป กินกุ้งไปครึ่งตัว น้ำขุ่นอ่ะ อ้าว หมดเลย <laughs> เอากุ้งไปเกลี้ยงเลย เอาไป เดี๋ยวพรุ่งนี้แย่มาอีกรอบครับ โห กินกุ้งไปเกลี้ยงเลย ตัวเล็กตัวใหญ่วะเนี่ย อยู่ดีๆก็ยอมกินรอบสองนะครับ ผมเลยเปลี่ยนเป็น เหยื่อป่าน้อยเลยครับ เอามา กุ้งไม่กินใช่ไหม กินเลยครับ โอ้โห แล้วก็ตัวใหญ่ เรื่องมากซะด้วยตัวนี้ เฮ้ย เหยื่อยังอยู่ <laughs> ยังได้เหยื่อคืนเลยครับ โอ้โห มันยอมกินกุ้งอ่ะ กินป่า เฮ้ย ก็ตัวใหญ่ครับ เคยเห็นหนึ่งตัวครับ ไปลองเหยื่ออีกรอบดีไหมเนี่ย เผื่อมีสองตัวครับ โอเค หนึ่งตัวครับ โอ้ ผมเจอโพรงตรงนี้หนึ่งโพรงนะครับ น่ามีตั๋วมาเลยครับ ดำยากอะ เรียบร้อยครับ มีตั๋วนะครับ เฮ้ย ตัวมันค่อยใหญ่ครับ เฮ้ย <laughs> ลื้อเหยื่อมาได้ครับ ตัวมันค่อยใหญ่ครับ เฮ้ย เดี๋ยวไปไหนเลย ไปละ <laughs> ตัวมันค่อยใหญ่ครับ ไปไปเลย โอเค หลุดไปหนึ่งตัวครับ โอเค เจอตัวนี้หนึ่งฮูนะครับ ไม่กิน แหย่เข้าไปอย่างลึกก็ยังไม่กิน กินแล้วครับ โหนึกว่าจะมากินแล้ว โอเค โหเย่ยังลึก แถมอีกตัวครับ นึกว่าจะมากินแล้วตัวนี้ โอเคครับแถมอีกตัว ผมเจอตรงนี้หนึ่งตัวนะครับ หันหัวมันออกมาเลยครับเมื่อกี้ เรียบร้อยครับ ใหญ่ซะด้วย โอ้ วันนี้นี่ ไซส์ใหญ่ๆเยอะเลยครับ โอเคครับ แถมหนึ่งตัวครับ ไซส์ใหญ่ครับตัวนี้ โอ้แกมเลยครับตัวนี้ น้ำขุ่นไปแล้ว ผมเจอตัวนี้หนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้นี่โผล่หัวมาอยู่ครับเมื่อกี้ ว้า โห ตรงนี้ วันนี้นี่ เจอแต่ตัวใหญ่ๆนะครับ โอเค แถมหนึ่งตัวครับ ไซส์ใหญ่เลยตัวนี้ ใหญ่แทบทุกตัว มีตัวน้อยแค่สองตัวนะครับ ถึงจะบอกว่าน้อยแต่ก็ไม่ได้น้อยเกินนะครับ โอเคครับ หนึ่งตัวครับ เจอตัวนี้หนึ่งรูนะครับ ลองแย่เข้าไปครับ กินแล้วครับ ว้า นึกว่าตัวใหญ่ <laughs> ไซส์ <laughs> ถามว่าน้อยก็บ่น้อยนะครับ ไซส์โอเคครับ โอเค แถมหนึ่งตัวครับ ไม่ใหญ่มาก โอเคครับ เดี๋ยวเรามาสรุปป๋าวันนี้กันนะครับ คือว่าได้นักเลยนะครับ ดู โอ้โห โอเค เดี๋ยวมาดูครับว่าได้กี่ตัว โอ้ หนึ่ง ไซส์นี่มีเยอะเลยนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นไซส์ใหญ่นะครับ ตัวที่หนึ่ง โอ้ ได้ตัวน้อยๆ ถ้าจำผิดนี่ได้ตัวน้อยประมาณสามตัวครับ เนี่ย จกยากอะ โอ้ ดู ตัวที่สอง โอ้โห ยาวกว่าตัวแรกอีกอะ นี่ตัวน้อย ตัวที่สาม สี่ ตัวน้อยแต่ก็บ่ใจ้ว่าน้อยแบบจิ๋วเลยนะครับ ตัวไซส์ได้อยู่นะครับ นี่ตัวนี้ก็ใหญ่ครับ ห้า นี่ตัวน้อย หก นี่ไซส์ประมาณนี้นะครับ ส่วนใหญ่ เจ็ด โอ้ย ไหล ดู โห แปด ใส่น้อย ผมว่ามันตัว เก้า เฮ้ย แมลงวัน แล้วก็ 10 โห ได้ป๋าทั้งหมด 10 ตัวนะครับ แล้วก็มีแบบหลายตัวนะครับ ที่ผมหาฮูมันบ่เจอนะครับ เจอฮูแต่บ่เจอตัวนะครับ โอเคครับ โอเคครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็น่าจะขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ครับ สวัสดีครับ